ไปลงเรียน
ไปครูฝ้ายบอกว่าใครออกจากเส้นจะถูกจระเข้จับ
เหมือนทหารเลยเดินให้เหมือนทหารเลย กำมือด้วยปั้นกำมือด้วย นามาสามิ เดี๋ยวนี่อยู่นั่ง สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เดี๋ยวเด็กๆกลีบดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผา อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้ บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผา อันบางเบา มือเอามือวางบนตักนะคะซ้อนกันไว้หมุนออก สามเท่า สามออก สี่เท่า สี่ออก ห้าเท่า ห้าออก หกเท่า หกออก เจ็ดเท่า เจ็ดออก แปดเท่า แปดออก เก้าเท่า เก้าออก 10เท่า 10ออก เด็กๆพนมมือค่ะช่วยกันร้องเพลงแผ่เมตตานะคะ ขอ มอบความรักของฉัน แก่ทุกสิ่งพันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่
ร่วมกัน
ร่วมกันอย่างสุขพึ่งพา
ขอ
ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเถิดสาธุ โอลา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  โอลาลาโอลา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  สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ กับฉัน พบกันสวัสดีมาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียวที่โรงเรียนมีเพื่อนกลมเกลียวอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่า เก่งมากมาโรงเรียนดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่ามาโรงเรียนแล้วได้ เล่นกับเพื่อนๆเมื่อวานนี้พี่ปั้นได้ทำอะไรกับเพื่อนๆบ้างคะ
ใช่ เล่นกับเพื่อนๆค่ะ
เล่นด้วย
ไม่อยากกลับบ้าน
แล้วกิจกรรมวิทยาศาสตร์เราทำอะไรคะพี่ปาย
ต้องอดทนถ้าอยาก เล่นกับเพื่อน
ใช่อยากเล่นกับเพื่อนๆต้องอดทนเมื่อวานนี้เราทำภูเขาไฟ ระเบิดแล้วเพื่อนๆพี่ปายเห็นเพื่อนๆตื่นเต้นไหม
ต้องแบ่งกัน ต้องแบ่งกันด้วย
ใช่ต้องแบ่งกันช่วยกันตักอะไรนะลงไปในปล่องภูเขาไฟ
ด่าง
ด่างอะไรนะ
ทับทิม
เก่งมากค่ะด่างทับทิมตักกันคนละช้อนแต่มีอยู่คนนึงอ่ะ เพราะว่าพี่ปั้นกลัวว่าด่างทับทิมมันจะระเบิดออกมาใช่ไหมก็เลยหลบมาอยู่ที่สถานีตำรวจเลย แล้วทีนี้พอตักด่างทับทิมใส่เสร็จแล้วครูขิมได้จุดไฟลงไปในภูเขาไฟไหมคะ ได้จุดไหม
ไม่
ไฟแช็กไหมคะ
ไม่เล ยครูขิมใส่อะไรลงไปนะ
แต่ว่าก็มีไฟแช็ก
ใช่แต่ว่าเอาไฟแช็กจุดที่ด่างทับทิมมันก็ไม่ลุกเป็นไฟอยู่ดีเราต้องใส่สารอะไรนะลงไปที่อยู่ในขวดกรีอะไรคะ
ใช่
กลีเซอ
กีเซอร์พูด
นู่นกลีเซอรอ
เรียนเธอได้
ล กลีเซอรอลกลีเซอรอลครูขิมเทลงไป
กีเซอร์ตูด
พอเทลงไปเยอะแล้วมีควันขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ มีควันหลังจากที่มีควันนิดนึงแล้วเกิดอะไรขึ้น
ระเบิด
ระเบิดเป็นไฟขึ้นมาเลยใช่ไหมคะไฟพุ่งออกมาตอนนั้นพี่ปั้นอยู่ที่ไหนลูก พี่ปั้นอยู่ข้างๆคุณครูแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราเอาเปลือกไปทำอะไรต่อคะ
เบิกเอาไว้ทิ้ง
อ๋อเปลือกเอาไว้ทิ้งวันนี้นะครูขิมเอาเปลือกที่เด็กๆทิ้งนะคะเปลือกไข่จะเอามาให้เด็กทดลองวิทยาศาสตร์ว่าไข่นะเมื่อมันโดนสารน้ำส้มสายชูเปลือกไข่ที่โดนน้ำส้มสายชูแล้วจะเป็นยังไงเด็กๆอยากรู้ไหมคะ
ระเบิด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 
ระเบิดอีกแล้วเหรอลูก วันนี้มันจะไม่ระเบิดแล้ววันนี้ไม่
มันจะมีลาวา
มีอะไรระเบิด มันจะมีลาวาด้วย
น้ำ
จริงหรือเปล่า
นี
เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ
่ไข่
เราต้องไปทดลองกัน
ถ้าน้ำมันพุ่ง
ถึงจะรู้ว่าจริงเปล่า
ไข่อะมันอยู่ในน้ำแล้วก็ นะแล้วปลาวาฬอะก็น้ำก็พุ่งก็น้ำ
ออกนอกเรื่องแล้วค่ะคุณแม่
ว่า
เดี๋ยวกลับมาด่วนค่ะ
โอเค ไปได้เห็นว่าไข่อะมัน
เดี๋ยวกลับมาด่วนค่ะคุณแม่
อยู่ในรูของปลาวาฬแล้วปลาวาฬก็ เอาน้ำอะพุ่งไปแล้ว